ค่ะ สวัสดีค่ะ อิงสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ เราจะมาตัดกะหล่ำปีกันค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้พ่อบ้านเรียกมาตัดกะหล่ำปี ค่ะมาดูก่อนว่าพ่อบ้านให้ ว่ามันหัวโตแล้วค่ะ หัวใหญ่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านตัดให้ โอ้หัวใหญ่มาก หัวใหญ่หัวโต เดี๋ยววิธีการของพ่อบ้านจะตัด ไม่ได้เอาแต่ช่างมา โอ้ ใหญ่มาก โอ้โห
เดี๋ยวพับไว้เอาลูกมันบัดนี้
ใหญ่มากเดียว พ่อบ้านบอกว่าให้พับไว้ ให้พับไว้แบบนี้เอาลูกคะน้า
เอาลูกมัน เอาลูกละลูกลำ
อ๋อลูกกะหล่ำ <laughs> ลืมไป ชอบพูดแต่คะน้า
เอาละครับ
แล้วเก็บใบไว้เก็บใบไว้ค่ะ เอากองร่วมไว้ ได้แล้วหนึ่งหัวนะคะ โอ้หัวนี้ก็ใหญ่โตมาก
เอาละใบมันมุนเลย
เราจะทยอยตัดเรายังไม่ตัดเยอะวันนี้เพิ่งตัดครั้งแรกนะคะ ตัดไปให้วัด เมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะ ตัดกันเล็กน้อยไปขาย ฝากน้องสะใภ้ขายหน้าบ้านก่อนนะคะ หน้าร้าน เพราะว่าน้องสะใภ้ขายกับข้าวตอนเช้าค่ะ เราจะ ยังไม่ส่งตลาดนะคะ มันเป็น กะหล่ำของเราเองกะหล่ำปลอดสารนะคะ ค่ะ นี่เราก็จะ ตัดเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอากองไว้นี่ก่อน
มัน นี่เห็นมัน
โบะนี่ไงหนอนมันกำลังเริ่มมา
ฮ้อนปั๊บก็มาปั๊บเลย
เพราะว่าอากาศร้อนพ่อบ้านบอกว่าอากาศร้อนเนี่ยการที่เมื่อกี้ไม่มีหนอนเลยนะคะ หนอนยังไม่มาบ้งยังไม่มา มันจะซ่อนอยู่ใต้ใบ มันจะเริ่มมาแล้ว พ่อบ้านก็เลยเรียกมาตัด ไหนพอไหม เอาไว้ไหมล่ะเอาไปสัก10 หัวก่อนก็ได้
ตัวได้แท้
ถ้าจะให้เอมันสองสามหัว เออเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เออ เอามือจับกล้องอยู่พ่อบ้านจะให้เก็บ มันเป็นผักปลอดสารเราจะเก็บไปเรื่อยๆวันละ10 หัว10 หัวไม่ตัดมากนะคะ เอาไป ขายหน้าบ้านค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ ส่งตลาดตอนนี้ มันมีน้อย300ต้นยังน้อยอยู่นะคะ เราปลูกไม่เยอะนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเทคนิคของพ่อบ้าน พ่อบ้านปลูกมา ไอ้ปลูกกะหล่ำจักปีแล้วฮะ4 ปีบอกฮะ ตั้งแต่ปลูกกะหล่ำมานี้พ่อบ้านปลูก4 ปีแล้วค่ะ โอ้ อันนี้หัวใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวโอ้ดู สุดยอดสุดยอด ป๊าด โทษโทษโทษ
2 โล 3 โล
เออ ค่ะ เดี๋ยวสิให้พ่อบ้านถือกะหล่ำถ่ายรูปอยู่เนี่ย <laughs> ไอ้ถือกะหล่ำถ่ายรูปให้ในเด้อ
บ่
พ่อบ้านก็ พ่อบ้านไม่ค่อยอยากออกกล้องเลย กี่หัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหัวละ อ่ะ หัวไหนอีก ย่างหัวนี้เหรอ เออ มันไม่เหี่ยวไม่ต้องเอาออกให้ใบมันกาบใหญ่ๆไว้ก่อนเออนั่นแหละนั่นแหละไอ้เอาไปบางสั้นละ นี่แหละเราตัด เอาแบบนี้แหละยังเพิ่งเอาออกให้หมด เดี๋ยวเราค่อยเอาออกใหม่ ใส่รถไป เดี๋ยวจะไปชั่งกิโลที่บ้าน
เอาหัวก่อนไป
เอาแค่นี้ก่อนล่ะ เออเพราะมันไม่แค่นี้ก่อนนะคะ
มือเจ้าก็ถามเขา
ชิมหน้าร้านก่อนค่ะ ให้ วันนี้เราจะตัดไปแค่นี้ใส่ตะกร้าไหม มาไม่ใส่ตะกร้ามาอ่ะ ใส่ตะกร้านั่นแหละเอาหัวอันนั้นเออให้มันเป็นแบบนี้แหละมันถึงค่อยดีนะคะ นี่เดี๋ยวจะเต็ม อุ๊ย โอ้เหยียบ ค่ะวันนี้เรามาตัดกระหล่ำกันค่ะมาชิม มาตัดสัก5-6 หัวก่อนนะคะ ค่ะ ทำอาหารด้วยแล้วก็ เอาไปฝากน้องสะใภ้ขายหน้าบ้านก่อนนะคะ ค่ะ โอ้โหไม่ไหวให้พ่อบ้านหิ้วไปเลย
เต็มตาเลยผม
ให้หิ้วไปเลย
ไม่ละเดี๋ยว ต้นไม้ก่อนไม่ได้แล้ว
เอาต้นไม้ก่อนเดี๋ยวให้พ่อบ้านขึ้นรถค่ะวันนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวแป้วถุงมาใส่ ไอ้ใบมันเราก็จะไปให้ปลานะคะ ปลาก็ชอบกินผัก ค่ะคนก็ชอบกินผักนะคะผักปลอดสาร โอเค วันนี้ค่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม ละมุดก่อนนะคะละมุดค่ะพ่อบ้านจะ ละมุดนะคะ มันน้ำมันไม่ค่อยเยอะพ่อบ้านก็ลด เอาบัวลดไปลด ดายหญ้ายังไม่ได้เยอะเลยนะคะละมุดกำลังเป็นลูกเล็กๆอยู่ เดี๋ยวอิงจะดายหญ้าต่อนะคะทีนี้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะอิงก็ได้มาตัดกะหล่ำปีกับพ่อบ้านนะคะแล้วก็ มาดายหญ้าด้วยนะคะดายหญ้าให้ละมุดค่ะ ละมุดของอิงก็ปลูกในช่วง ต้นฝนนะคะ ต้นฝน ดูท่าจะงามหรือไม่งามนะคะกำลังติดลูกนะคะ ค่ะพ่อบ้านก็เลยบอกว่าให้มาดายหญ้าให้หน่อยนะคะ พ่อบ้านไม่มีเวลาค่ะ ค่ะอิงก็เลยได้มาดาหญ้าตรงสวนโคกหนองนาตรงนี้นะคะเป็นสวน ไร่นาสวนผสมค่ะทำนาด้วยนะคะ ก็ฤดูปลูกผักก็ปลูกผักนะคะปลูกผักสวนครัว แล้วก็มีต้นผลไม้มีกล้วยมีเทกามีมะละกอนะคะมีละมุด ตรงโน้นก็เป็นลำไยนะคะมะพร้าวค่ะ ปะปนกันไปนะคะ ก็ปลูกทิ้งไว้ค่ะเผื่อได้กินนะคะ ค่ะนี่ละมุดกำลังเป็นลูกนะคะ ว่ากะว่าจะดาหญ้าแล้วก็พ่อบ้านบอกว่าจะเอาปุ๋ย มาใส่นะคะ เพื่อให้เขา ได้กินหมากกินผลไวๆนะคะดูก็แตกยอดแล้วก็ออกดอกขึ้นมาเพิ่มอีกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะอันนี้มันอยู่ที่โคกหนองนา เป็นโคก ดินขี้หิน ค่ะเป็นทางภาคอีสานนะคะ ก็ไม่รู้จะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะคะเป็นคนชอบกินละมุดค่ะเองก็เลยบอกพ่อบ้านซื้อละมุดมาปลูกไว้บ้าง ชอบกินมากชอบกินกับข้าวด้วยเหมือนคนแก่เลยนะคะชอบกินผลไม้ น้อยหนาอะไรก็ชอบกินกับข้าวนะคะค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะก็ เห็นต้นไม้มันอยากสวยอยากงามเราก็อยากดูแลนะคะช่วยกันค่ะ กับพ่อบ้านค่ะ ก็มาตัดกระหล่ำด้วยสวนกระหล่ำของพ่อบ้านนะคะ หลักก็คือพ่อบ้านดูแลค่ะ หญิงก็เป็นตัวเสริมนะคะส่วนมากก็ จะดูแลอยู่สวนครัวอยู่ที่สวนข้างบ้านค่ะ ก็ช่วยๆกันไปค่ะตรงไหนปลูกได้เราก็ปลูกนะคะเราปลูกไว้กินเป็น ผักปลอดสารมีพื้นที่บ้างมีน้ำรดบ้างนะคะเราก็ปลูกทิ้งไว้ค่ะ เพื่อไว้อยู่ไว้กินนะคะไว้กินไว้ทานเหลืออยู่เหลือกินเหลือทานเราก็ขายบ้างนะคะวันนี้ค่ะลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะคลิปนี้ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้อิงสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ